สวัสดีค่ะร้านนิดาวิกช็อปนะคะวันนี้นะคะก็จะมาทำนะคะคลิปวิดีโอการใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวรุ่น H11 นะคะเป็นลอนฟาด้าเป็นลอนดัดลอนฟาร่าไล่ระดับนะคะความยาว 45 เซนติเมตรนะคะเป็นฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะฮาฟวิกครึ่งหัวคือ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ด้านในฮาฟวิกครึ่งหัวคือเขาจะเป็นด้านในแบบนี้นะคะมีกิฟหลักๆกิฟตรงกลางนะคะแล้วก็จะมีกิฟปอกแป๊กสองข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกิฟด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะว่าการใส่เป็นยังไงแล้วก็ข้อดีของการใช้ฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะตอบโจทย์ลูกค้ายังไงนะคะฮาฟวิกครึ่งหัวตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการจะให้เห็นผมจริงด้านหน้าของเรานะคะแล้วก็ใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวทับไปช่วงเวิ้งข้างหลังประมาณนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นการใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวข้อดีของเขาคือสามารถเห็นผมจริงด้านหน้าของเราได้และสำคัญเราควรจะเลือกสีฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะให้คล้ายคลึงกับสีผมจริงมากที่สุดนะคะโอเครุ่นนี้นะคะชื่อรุ่น H11 เป็นลอนฟาร่าอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ลอนฟาร่าสวยมากลอนฟาร่าไล่ระดับนะคะตัวนี้ความยาว 45 เซนติเมตรนะคะลูกค้าจะเห็นว่าลอนเขาจะเป็นดัดลอนฟาร่าไล่ลงมานะคะใส่ออกงานหรือใส่ไปในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะไหมด้าน 100% นะคะไหมด้าน 100% ไม่เงานะคะสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อุปกรณ์การใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะก็จะใช้หนังยางเส้นเล็กกับกิ๊บดำนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะวิธีใส่ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณลูกค้าก็ เหลือผมข้างหน้าผมข้างหน้าเราจะเหลือเยอะหรือเหลือน้อยก็ได้นะคะ แม่ค้าก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะเอาไว้ตกแต่งทรง แล้วก็ มัดตรงกลาง ตรงนี้นะคะ มัดเพื่อที่จะ ใช้กิ๊บตรงกลางมาเสียบ เข้าไปด้านในยึดให้มันแน่นขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าลูกค้าบางท่านที่ใช้แบบบ่อยๆชินแล้วก็ไม่ต้องมัดก็ได้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเนาะมัดประมาณนี้เนาะแล้วก็เอากิ๊บเสียบเข้าไปตรงกลางนะคะ ทีนี้ ผมด้านหลัง ในส่วนของคุณลูกค้าที่มีผมหงอกผมบางตรงกลางสามารถใช้ฮาวิครึ่งหัวได้นะคะ ก็ ผมด้านหลังถ้าผมสั้นมัดไม่ได้ก็ใช้กิ๊บดำติดทั้งสองฝั่งไม่ให้ผมโผล่ออกมาส่วนผมท่านไหนที่ยาวเหมือนผมแม่ค้าก็มัดพับขึ้นนะคะ มัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นเลย ส่วนกิ๊บด้านหลังที่แม่ค้าโชว์ให้ดูตอนแรกให้เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มการใส่ได้เลย อันนี้ผมข้างหน้าผมจริงเหลือไว้เพื่อตกแต่งทรงแล้วก็มัดจุกตรงกลางนะคะ แล้วก็ผมด้านหลังพับเก็บขึ้น ก่อนติดกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ ดันออกแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง นี่เห็นไหมเสียบเข้าไปเลย เสียบไปตรงที่เรามัดนะคะ มันก็จะแน่นมากยิ่งขึ้น ส่วนกิ๊บตัวนี้เสียบเข้าไปกับผมจริง เสียบเข้าไปกับผมจริง แล้วก็ดันกิ๊บลง เป็นอันเรียบร้อยดึงลงมาเลยนะคะ กิ๊บด้านล่างก็เสียบเข้าไปตรงที่เรามัด เสียบขึ้นไปข้างบน มันก็จะแน่นมากๆนะคะ แน่นนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะร่วงมันจะหล่นไม่หล่นแน่นอน เดี๋ยวแม่ค้าหันหลังให้ดู รุ่นนี้เป็น New Collection H11 เป็นลอนฟาร่าไล่ระดับสวยมากนะคะ 45 เซนติเมตร อันนี้ด้านหลัง นี่นะคะ ความยาวก็ระดับกลางหลังนะคะ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป พอดีพอดีเนาะรุ่นนี้นะคะ เห็นไหมสวยมากคุณลูกค้าจ๋าเราก็หวีให้มันแตกวอลลุ่มโดยธรรมชาติเลย แม่ค้าใส่สีน้ำตาลธรรมชาติหรือสีน้ำตาลเข้มให้ดูนะคะ ผมแม่ค้าจะ ผมเวิร์กด้านหน้าแม่ค้าจะออกเป็นน้ำตาลเข้มออก น้ำตาลเข้มก็เลยเลือกสีน้ำตาลเข้มมาให้นะคะ แต่ว่าผมด้านหลังแม่ค้าจะออกน้ำตาลแดง แต่ว่าแม่ค้าจะยึดการใส่ฮาวิกครึ่งหัวเราจะยึดผมด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ผมด้านหน้าเป็นหลัก นี่นะคะ ชื่อรุ่น H11 นะคะ ตัวนี้ เป็นอันเรียบร้อย ในส่วนของคุณลูกค้าผมข้างหน้าไม่อยากยกขึ้น ก็หาอ c เซสซอรี่หรือที่คาดน่ารักน่ารักมาแปะตรงนี้นะคะ มาแปะรอยต่อได้ หรือ จะยกขึ้นก็ได้นะคะ ยกเก็บแม่ค้าก็จะ ยกเก็บขึ้นหมดก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำทรงให้ดูก่อน ทำทรงให้ดู ก่อนนะคะ นี่ ผมข้างหน้าอันน้อยนิดของเรา <laughs> ยกเก็บแบบนี้ได้เลย ลูกค้าจะยกเก็บขึ้นหมดอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมแม่ค้าเพิ่งไปตัดผมหน้าม้ามานะคะ มันจะ ยกยากนิดหน่อย นี่นะคะ ประมาณนี้ผมจริง ยกขึ้นไปบังรอยต่อ เห็นไหมบังรอยต่อ ประมาณนี้ก็ได้ หรือ จะปัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ปัดมาแบบนี้แหละง่ายๆเลยนะคะ แล้วแต่ทรงผมของเรา ปัดมาได้เลยแม่ค้าตัดผมหน้าม้ามาปัดยากมาก ให้ลูกค้ามองภาพตามเนาะจริงๆมันก็ปัดแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะมันก็จะ smooth กันไปเลย อ่ะ ส่วนอีกทรงหนึ่ง แม่ค้าก็จะทำทรงประจำ ยกแบ่งยกผมด้านหน้าขึ้นไป ไม่ต้องยกขึ้นหมดนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นทรงประจำของแม่ค้า ขออนุญาตทำทรงประจำก่อน ก็เหลือผมย้อยด้านหน้านิดหน่อยนะคะ เพื่อความแอบแบว <laughs> กระชากไวเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาเลย ปึ๊บ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ตัวที่เรายกขึ้นมันก็จะบังรอยต่อ เดี๋ยวทำใหม่ ผมแม่ค้าน้อยมากเหมือนกัน แต่ก็ติดฮาวิครึ่งหัวนะคะ เนียนธรรมชาติมาก ในส่วนของคุณลูกค้าถามเข้ามาว่า ผมบางมาก ผมหงอกผมด้านหน้าบางน้อย ติดได้นะคะ คุณลูกค้าก็เลื่อนลงมาอีกก็ได้ หมายถึงว่าเลื่อนเหลือผมข้างหน้านิดนึงนะคะ เป็นอันเรียบร้อยเราก็สามารถออกไปข้างนอกอย่างสวยงามมั่นใจได้ละ จากผมบางๆฟีบๆนะคะ ก็เป็นทรง แล้วก็ดูเนียนดูธรรมชาติมากๆ คุณลูกค้าจ๋า นี่นะคะ รุ่นรหัส H11 เป็นลอนฟาร่าไล่ระดับ เห็นไหม ลอนเขาก็จะเป็นลอนแบบสวยงามมาก นี่นะคะ 45 เซนติเมตรกลางหลังนะคะ หวีแตกลอนได้เลย หรือคุณลูกค้าจะหวีจับลอนได้ เขาจะเป็นลอนสไลด์ลอนใหญ่นะคะ ตัวนี้ เห็นไหม จริงๆ เราหวีตวัดปึ๊บแบบนี้เขาก็จะไปตามทางที่เราตวัด เห็นไหมคะ เราสามารถตวัดได้เลย ตวัดปลายหวีนะคะ อ่ะ รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ ชื่อรุ่น H11 นะคะ ดูคลิปแล้วก็สามารถกดโทรหาแม่ค้าสั่งได้ หรือจะแม่ค้าจะทิ้งเบอร์โทร add ไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือโทรหาก็ได้ค่ะ แค่บอกว่าสนใจสินค้าชื่อรุ่น H11 ฮาวิครึ่งหัวนะคะ มีสีสีพร้อมส่ง มีสีดำธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติหรือสีน้ำตาลเข้มคือสีที่แม่ค้าใส่นะคะ แล้วก็น้ำตาลแดง แล้วก็น้ำตาลทองนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะคะ โทรหาได้เลย โปรโมชั่นวันนี้นะคะ โปรโมชั่นวันนี้ ปกติฮาวิครึ่งหัวรุ่นยาวราคา 490 นะคะ ลดราคาเหลือ 390 บาท จัดส่งขนส่งแฟลตฟรี 1-3 วันนะคะ 390 บาทนะคะ จัดส่งฟรีแล้วก็นะคะ ระบบปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจฮาวิครึ่งหัวก็ โทรหาแม่ค้าได้เลย สั่งฮาวิครึ่งหัวหน่อยจ้า ชื่อรุ่น H11 นะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยมาก อ่ะหน้าร้านนะคะฝากนิดนึงหน้าร้านแม่ค้าอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ เปิดบ่าย2ถึงเที่ยงคืนทุกวัน แล้วก็คุณลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์ได้ที่เพจนะคะ ที่เพจพิมพ์เป็นภาษาไทยชื่อเพจนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ เข้าไปดูสินค้าในเพจได้เลยนะคะ ชื่อเพจนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่น เดี๋ยวแม่ค้าจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อเนาะโอเค ยังไงก็ขอฝากนะคะร้านนิดาวิกช็อปด้วยนะคะ ผลิตเส้นไหมไฟเบอร์ชนิดด้าน 100%สามารถใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะคะ เราจำหน่ายสินค้าประเภทวิกผมนะคะ มีทุกอย่างเลย hairpiece หางม้าผูกหางม้าหนีบวิกเต็มหัว แล้วก็ฮาฟวิกครึ่งหัว แล้วก็วิกปิดผมบ้างนะคะแม่ค้าก็จะมาอัปเดตสินค้าให้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านได้ดูไปเรื่อยๆเนาะโอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ